ภาพที่เห็นเนี่ย จริงๆแล้ว ถัดๆไปอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะครับมันน่าจะลงมากกว่านี้นะครับ ก็ Gross Profit Margin กับ Net Profit Margin นะครับที่กระโดดขึ้นนะครับก็มาจากสินค้าบางตัว ของบริษัทที่มีการโอนเข้ามาในไตรมาสที่แล้วนะครับเลยทำให้กำไรมันกระโดดขึ้นมานะครับอย่างที่ผมเคยเรียน ในหลายๆไตรมาสที่ผ่านมานะครับว่า Shop House ของบริษัทเนี่ยมี Gross ที่สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรายได้ไตรมาสนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้ เยอะนะครับแล้วพอมี Shop House มาเป็นส่วนผสมที่มากพอสมควรเนี่ยก็จะดึง Gross Profit Margin ขึ้นมาได้พอสมควร นะครับแล้วก็ประกอบกับตัว ทาวน์เฮาส์นะครับที่เราโอนของไตรมาสที่ผ่านมาก็เป็นโครงการที่มี Gross ที่ดีขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เคยเรียนกับทุกท่านนะครับว่า PRINSIRI เนี่ยเราก็จะพยายามนะครับปรับราคานะครับเนื่องจากว่าเราคือทุกผู้ประกอบการก็เห็นแล้วว่าตัวต้นทุนนะครับมันขยับขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ก็ ตัวสินค้าเดิมๆที่เรามีอยู่ปัจจุบันที่เป็น inven อยู่นะครับอันนั้นก็ยังเป็นต้นทุนเดิมที่ยังไม่ค่อยถูกขยับมากนักแต่เราก็เริ่มมีการปรับราคาขายเพิ่มขึ้นนะครับให้อิงกับราคาตลาดซึ่งผมก็เคยเรียนหลายครั้งแล้วว่าเราก็คงไม่ใช่เป็นเจ้าแรกที่ไปปรับนะครับเราก็คงดูตลาดแล้วก็คงเป็น follower นะครับก็คือให้ ผู้ที่เป็นผู้นำของตลาดเนี่ยมีการปรับไปก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆปรับตามนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พอปรับราคาขายขึ้นแต่ตัวต้นทุนเนี่ยมันเป็นล็อตที่ยังไม่ได้ขยับต้นทุนขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัว margin มันเลยดีขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวคอนโดมิเนียมนะครับตัวคอนโดมิเนียมเนี่ย ไตรมาสที่ผ่านมาเป็นการโอนของ BOI Condo ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตัว BOI Condo เนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษี พอไม่ต้องเสียภาษีก็ เลยประหยัด ตัวภาษีไปได้ค่อนข้างพอสมควรเลยทำให้ net profit margin เนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับอันนี้ก็แต่ผมจะเรียนว่าตัว BOI Condo เนี่ยตอนนี้มัน ไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นส่วนผสมตรงนี้มันจะเริ่มน้อยลงในอนาคต นะครับก็อาจจะทำให้ตัว net profit margin ของเราเนี่ยจะไม่ได้สูงเหมือนไตรมาสที่1ที่ 17% นะครับก็จะลดลงมานะครับ ในปี 2012 นะครับก็ทางเราก็ยังจะยืนยันนะครับว่าจะเปิดอีก6โครงการใหม่นะครับซึ่งจะมีอยู่ ที่สไลด์ท้ายๆนะครับ ไตรมาส1ก็ performance ก็ค่อนข้าง in line กับที่เราประกาศกับตลาดไปนะครับปัจจุบันนี้โครงการเราก็มีทั้งหมด16โครงการนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัว Pre-sale นะครับก็ไตรมาส1นะครับทำได้577ล้านนะครับก็ดีขึ้นจาก ไตรมาส1ปีที่แล้วนะครับ 45% ที่ไตรมาส1ปีที่แล้วได้397ล้านส่วนไตรมาส4ปีที่แล้วเนี่ย385ล้านเพราะว่าเกิดจากภาวะน้ำท่วมด้วยนะครับก็ทำให้ตอนนี้เราก็มีดูเหมือนมี improve ขึ้นนะครับ แต่ผมจะเรียนว่าเป้าจริงๆที่เราตั้งไว้ไตรมาส1ของ Pre-sale นะครับคือ700นะครับ แต่ว่าเราทำไม่ได้ meet target นะครับก็ถือว่าทำได้ต่ำกว่า target ก็พอสมควร นะครับ โดย ตัวสินค้าที่ยังเป็นพระเอกอยู่ก็คือตัว Townhouse นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราพยายามจะเพิ่ม portion ของบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวจะดูจากแผนการเปิดโครงการของเรานะครับก็คือจะมีโครงการบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้นเนื่องจาก PRINSIRI เรามี ความชำนาญทางด้านการทำแนวราบนะครับก็คือบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์นะครับ ตัวรายได้นะครับรายได้จากอสังหานะครับก็ เราได้768ล้านนะครับ ลดลงจากไตรมาส 4 ปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับที่799นะครับส่วนเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 1ของปีที่แล้วนะครับจาก428เนี่ยเพิ่มมา 79% นะครับ ก็ ที่ไตรมาส 4 ปีที่แล้วกับไตรมาส 1 ปีนี้ยอดดูยังสูงอยู่ก็เนื่องจากมีคอนโดมาช่วยนะครับ ตัวกำไรนะครับกำไรก็ได้136ล้านนะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ Backlog นะครับ Backlog เนี่ยก็ ลดลงนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า ยอดขายที่เราทำ Pre-sale ได้มันได้500กว่านะครับแต่ว่าโอนไป700กว่าก็เลยทำให้ Backlog เนี่ยลดลงจากปลายปีที่แล้วนะจาก 1,400 เนี่ยมาเหลือแค่ 1,200 นะครับ Total Asset ก็ยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น Inventory นะครับก็คือของที่รอผลิตเพื่อโอนนะครับเพื่อขายเพื่อโอน Total Debt ก็ลดลงนิดหน่อยนะครับไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับ Inventory เนี่ยครับที่ผมเรียนไว้ก็คือเป็น portion ใหญ่ของ asset ของเรานะครับอยู่ที่ 5,400 นะครับ Equity ก็ improve จากกำไรนะครับ ก็มาถึงตัวที่เป็นไฮไลท์นะครับตัว net profit margin นะครับคือPRINSIRI เราเคยมีปัญหาเรื่องตัว กำไรสุทธิ แล้วก็ตัวกำไรขั้นต้นมาตลอดนะครับ 2-3 ปีหลังมาเนี่ย gross เราเคยไปต่ำอยู่ระดับ20ต้นๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็น30นะครับจนกระทั่งมาช่วงหลังเนี่ยเพิ่งไตรมาสที่แล้วนะครับ ที่พอเชิดหน้าชูตาได้นะครับเป็น40นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนคือ40ตรงนี้นะครับ เกิดจาก โครงการที่มี gross profit margin สูงกว่าที่บริษัทคาดหมายไว้ นะครับ มีสาเหตุนะครับทำไมถึงสูงกว่าที่บริษัทตั้งเป้าไว้ผมเคยเรียนว่าถ้าเป็นแนวราบของ PRINSIRI นะครับเราจะตั้ง gross profit margin ไว้อยู่ช่วงประมาณ 30-35% ถ้าเป็นคอนโดก็อยู่ในช่วง 35-40% นะครับ อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับก็คือ ต้นทุนหลายตัวมันเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับทาง PRINSIRI ก็มีของที่เราเป็น invent อยู่นะครับเราก็รอให้ผู้ประกอบการที่เป็นเพื่อนๆเราเนี่ย เราก็สังเกตดูว่าเขามีการ ขยับทำอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดเขามีการปรับราคาเราก็เป็น follower นะครับเราก็ปรับตามนะครับก็อันนี้ก็เป็นอานิสงส์หนึ่งซึ่งทำให้ตัว gross profit margin เนี่ย ดูดีขึ้นนะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนผมเรียนว่า อยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่า ตัวสินค้าล็อตใหม่ๆเนี่ยยังไงเราก็ต้องโดนต้นทุนใหม่นะครับมันไม่ใช่ต้นทุนเดิมแล้วนะครับ ค่าแรงก็ขึ้นแล้วค่าของเนี่ยขยับ เกือบทุกรายการนะครับ 5-10% นะครับเพราะงั้นต้นทุนโดยรวมเนี่ยก็ขยับแน่นอนนะครับ 5-10% นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นภาพลวงตานะวันนี้เรียนตามตรงว่าจะเป็นภาพลวงตาระยะสั้น นะครับของจริงจะลดลงนะครับ ก็ แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าทางPRINSIRIเราเคยมีปัญหาเรื่อง โครงการคอนโดมิเนียมมาก่อน เพราะฉะนั้นพอเกี่ยวกับอะไรที่เป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยเราจะพยายาม คิดทบทวนให้ conservative ที่สุดนะครับเลยทำให้ต้นทุนประมาณการของเราในเรื่องคอนโดมิเนียมเนี่ยมันสูงเกินกว่าเหตุ แล้วปรากฏว่าพอหลังจากมีการเริ่มโอนไปแล้วเนี่ยเราก็มา realize ว่า ต้นทุนที่เราตั้งไปเนี่ยมันมากเกินไปนะครับก็เลยมีการเอาต้นทุนตัวนั้นนะ มาลบออกเพราะงั้นเลยทำให้ต้นทุนที่หลังจากนี้ไปของ คอนโดโครงการนั้นเนี่ยก็เลยลดลงนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ตัวกำไรขั้นต้นเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่จนเฉพาะแค่โครงการนั้นโครงการเดียวนะครับจะไม่ใช่ทั้งพอชั่นของทั้งบริษัทนะครับ ส่วน net profit margin นะครับ net profit margin เนี่ยก็ ต้องบอกว่าเราก็ใต้เส้น10มานานมากเลยนะครับมีปัญหามาตลอดนะครับ เพื่อนๆเราในอุตสาหกรรมก็มักจะได้กัน12 15บางผู้ประกอบการได้ถึง20นะครับแต่PRINSIRIเนี่ยแทบไม่เคยโงหัวขึ้นมาเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็ ไตรมาสที่แล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับโผล่มาทีเดียวนี้ตกใจเลยนะ 17% นะครับก็มีผู้นักลงทุนหลายท่านก็มีโทรมาถามผมเหมือนกันนะครับว่าจะยึดตัวเลขนี้ได้เลยไหมนะครับ เรื่องแรกนะครับยึดไม่ได้นะครับตัวเลขนี้เนี่ยห้ามยึดเลยนะครับเพราะถ้ายึดเนี่ยก็ จะเป็นภาพที่อย่างที่ผมเรียนนะครับเพราะ gross profit margin เราต้องขยับลงนะครับ ตัว net ที่มันดูดีขึ้นเนี่ยหนึ่งเกิดจาก gross ตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับก็คืออย่างที่ผมเรียนก็คือมันมี BOI Condo ที่เราโอนในไตรมาสที่ผ่านมาคือไตรมาส1เนี่ย มีพอชั่นพอสมควรนะครับแล้ว BOI Condo เนี่ยมันไม่ได้เสียภาษี เพราะฉะนั้นพอไม่ได้เสียภาษีตัว tax มันไม่ได้ถูกลดไปนะครับก็เลยทำให้ตัว net profit margin มันเลยดูดีขึ้น นะครับ แล้วก็เกิดจาก corporate tax ที่รัฐบาล ประกาศมาด้วยนะครับจาก